พระมหากษัตริย์สมัยอยุธยามีทั้งหมด สามสิบสี่ พระองค์ จะมีท่านใดกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ หนึ่ง พระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง เป็นต้นราชวงศ์อู่ทอง สอง พระราเมศวร ราชวงศ์อู่ทอง สาม พระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพะงั่ว เป็นต้นราชวงศ์สุพรรณภูมิ สี่ พระเจ้าทองลัน ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ห้า พระรามราชาธิราช ราชวงศ์อู่ทอง หก สมเด็จพระอินทราชาธิราชที่หนึ่งหรือพระนครอินทร์ ราชวงศ์สุพรรณภูมิ เจ็ด พระบรมราชาที่สองหรือเจ้าสามพระยา ราชวงศ์สุพรรณภูมิ แปด พระบรมไตรโลกนาถ ราชวงศ์สุพรรณภูมิ เก้า พระบรมราชาธิราชที่สาม ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สิบ พระรามาธิบดีที่สอง ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สิบเอ็ด พระบรมราชาหน่อพุทธางกูล ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สิบสอง พระรัศดาธิราช ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สิบสาม พระชัยราชาธิราช ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สิบสี่ พระยอดฟ้าหรือพระแก้วฟ้า ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สิบห้า ขุนวรวงศาธิราช ราชวงศ์อู่ทอง สิบหก พระมหาจักรพรรดิ ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สิบเจ็ด พระมหินทราธิราช ราชวงศ์สุพรรณภูมิ พระนามพระมหากษัตริย์อยุธยา พระองค์ที่ สิบแปด ถึง สามสิบสี่ เดี๋ยวมาต่อ อี พี สอง นะครับ